ลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนึงครับ ในรายเกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์เนาะไม่มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครเก่าๆที่คุ้นหน้าค่าตากันดีนะครับ แล้วก็เจอกันบ่อยในแชมเปี้ยนลีกในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ การกลับมาของ JP Evo Nike นั่นเองนะครับNike กลับมาให้เราตามหาใหม่นะคะ ก็ตอกย้ำแล้วว่าน้องน่าจะอยู่กับเราอีกนานนะครับ วิธีการตามหาก็คือยากมาก <laughs> บอกเลย คือเราจะต้อง คือปกติอ่ะมันหาการ์ดให้ครบใช่ป่ะเราไปแลก อันนี้ก็คือหาการ์ดเหมือนกันแต่มันเป็นการหาการ์ดที่แบบงงๆอ่ะ เราจะต้องแบบไปหาการ์ดนักสู้การ์ดนักลุยการ์ดนักรบอะไรพวกเนี้ยกับการ์ดวิญญาณ monster เนี่ยมาแลกเป็น แพ็ควัตถุดิบอีเวนต์เนาะสะสมนะครับถ้าเกิดว่าได้การ์ด over 5การ์ด game over 5ใบเนี่ยก็มาแลกเป็น 5 แต้มนะครับ5แต้ม2ใบแลกเป็น 10 แต้ม 10 แต้ม5ใบแลกเป็น 50 แต้ม แล้วก็ 50 แต้ม2ใบแลกเป็น 100 แต้ม และ 100 แต้ม1ใบแลกเป็นการ์ด KO และไนกี้ใช้กี่ใบ ไนกี้ใช้ทั้งหมด 5 ใบ KO 5 ใบ เพื่อนๆคิดดูนะ เพื่อนๆสุ่ม 200 เพชรนะ ชักเอิงเอยยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆได้แบบได้จากเกมมาแรกแล้วเจอแต่ game over game over อย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องใช้กี่ใบ คำนวณดู <laughs> นะ คือเยอะมาก <laughs> มากแค่ไหนมากมากด้วยอ่ะและทีนี้นะครับ GM ก็ เหมือนเดิมครับ การเอาตำนานกับ costume มาขายเนี่ย ปกติอะเราจะต้องแบบทาง GM จะต้องขายแบบว่า มันจะมีการแบบลดราคาคือทั้ง costume ทั้ง EVO ขายรวมกันแล้วราคาถูกใช่ปะแต่นี่ไม่จ้ะ อันนี้คือ แยกขายตำนาน costume นั่นแหละ costume ราคา 729 บาท มาแบบ เป็น costume เก่า 1 อัน costume ใหม่ 1 อัน เราไปดู costume ใหม่กันดีกว่านะครับว่าความสามารถคืออะไร ความสามารถของ costume ใหม่นะครับ ก็คือ เมื่อฝั่งตรงข้ามมาถึง landmark ของฉันนะครับ 80% นะครับ ที่จะ จ่ายค่าผ่านทาง 70% แล้วสุ่มฝั่งตรงข้าม 1 คนมายังพื้นที่ของฉัน ก็คือบัตรเชิญ มาเป็น costume การโจมตีอันแรกปะที่ว่ามันเป็นบัตรเชิญในตัว แต่คือไปเล่นไนกี้ถ้าไม่มีเงินมันจะเชิญยังไงอะ มันจะเชิญยังไง และไม่มี debuff มันจะยังไงต่อ เราเดาว่านะ ส่วนตัวนะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะ ความเห็นส่วนตัวของเราเอง เราคิดว่า costume แสงจันทร์อะเราว่า work กว่าเพราะอะไร เพราะว่าถ้าอย่างเราเล่นใช่ไหมเดี๋ยวเราให้ดูเซตไนกี้ตอนนี้ เซตไนกี้ที่เราเล่นอะคือเราจัดเซตนี้คือมีสลับหลุมไป เพราะว่า ในแผนที่เก่าๆอ่ะมันยังวางหลุมดำไว้ที่เขาเรียกนะไว้ที่ จุด stop ได้พวกคุกได้ แต่ถ้าเป็นแผนที่ใหม่ๆ มันจะวางจุด stop ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอะถ้าเราเล่นแผนที่ใหม่เราว่าถ้าเราเอาเป็น costume อันหนึ่งไปนะไอ costume debuff ไปอะ เราสามารถใส่เป็นบัตรเชิญเนรเทศได้ใช่ไหมบัตรเชิญเนรเทศใส่ไปตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ใส่อีกอันนึงก็จะเป็นอะไรนะ เป็น ติ๊กตอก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 เฮ้ยทำไมลืม คือลืมจริง อ๋อ รู้แล้วนึกออกแล้ว ก็คือการวิก การวิก ก็จะมีการทาสี แล้วก็มีการ ขังกง มีการเชิญ แล้วก็มี debuff เราว่าเสร็จเนี่ยลงตัวที่สุดแล้ว ถ้าไปเล่นแผนที่ใหม่นะ เพราะว่าการมี debuff มันช่วยได้เยอะจริงๆ มันสามารถทำให้ตัดสินได้เลย คือคนมี debuff เอ้ย คนที่มี debuff ไม่มี debuff มันตัดสินกันได้เลยนะ ถึงแม้ว่าจะเจอไนกี้ด้วยกันเองอะคือไนกี้อะมันจะล้าง debuff ได้ก็ต่อเมื่อเราไปตกที่พื้นที่ ชำระล้างของเราใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราอะระหว่างที่เราขังกรงเขาแล้วอะเราเคลียร์พื้นที่ชำระล้างเขาหมดอะแล้วเราก็อัญเชิญ <laughs> ไม่ใช่สิแล้วเราก็ใช้บัตรเชิญอะเชิญเขาไป เพราะว่ากว่าเราจะโจมตีเข้าอะสมมติเขามีโล่มันก็ต้องสลายโล่ก่อนอยู่แล้วใช่ไหมพอสลายโล่หมดอะเราเชิญเขาไปปุ๊บเขาไปตกพื้นที่ของเราปุ๊บเขาก็จะติด debuff ปั๊บ หลังจากนั้นเขาก็จะเล่นยากแหละ แต่ว่า costume debuff work สุดนะครับ แต่ราคาก็แรงอยู่ แต่ถามว่าจะเติมไหม มันมาขนาดนี้แล้วว่า มันไม่มีมันเล่นไม่ได้ <laughs> มันเล่นไม่ได้ทุกคนมันลงหลีกไม่ชนะเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเนาะ แต่ก็อยู่ที่ทุนทรัพย์ของเพื่อนๆเนาะ ถ้าไม่มีก็ รอตัวอื่นก็ได้นะครับ <laughs> ไนกี้เดี๋ยวเดทมาก็คือไนกี้ก็จบแล้ว แต่ก่อนเดทจะมาก็คืออีกนาน เพื่อนๆก็ต้องยอมรับว่าเพื่อนๆจะต้องทนแพ้ไปเรื่อยๆ ถ้าเจอไนกี้นะครับ ก็สำหรับอีเวนต์ในวันนี้นะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ จุ๊บๆ
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด